สวัสดีครับพี่น้องทางแฟนเพจ YouTube ศิลปินภูไทนะครับ กินอีกแล้ว กินข้าวอีกแล้ว กินอีกแล้ว กินข้าวอีกแล้ว ตายละ
เอาไว้พอเจ้าสินั่งมาอย่างโอ้ย
นี่บังเอิญนั่น
มากกันแล้ว
เอาจานนี่ว่าซั่นเนาะ
ว่าไม่ยังได้เจ้าไปแสดงไก่แสดงข่อยก็เลยแบบโอ้ยเก่งใจเดี๋ยวนั้นวันที่ยี่สิบสี่กับ
กินข้าวอีกแล้วคุณพ่อ
เอา
ก็เลยว่ามันที่ยี่สิบสี่จังอันนั้นก็เลยว่าไป
คุณพ่อ เกินไป
อะไร
มันเกินไป
เกินไปคืออะไร
มันกินข้าวบ่อยมากเลยทุกวันนี้นะ
ไม่เพิ่งวันนี้นะ
เหรอคุณพ่อ
พ่อหมูครับ พ่อมีเหลือง อันบ่ได้กินข้าวเลยล่ะ เพราะว่าปกติเฮา
เหรอคุณพ่อ
ใช่ล่ะ
เบิดมือเฮ็ดหยังพาแต่เรากินข้าว
มีเหลืองหมดบ่
งงมาก
อันแล้วเธอล่ะ
ไม่กินหรอกเพิ่งยังอิ่มอยู่เลยกินอะไรล่ะครับโอ๊ย
ครับฮอดไสแล้ว
อร่อยไหมคุณพ่อ
อร่อยไหมลูก
อร่อย
บอบอบอ
ป้อน
ป้อนจริงๆแล้ว
ป้อนเพิ่นแหน่ป้อนเพิ่นแหน่
ตอนนี้ก็คือป้อนนะครับ
เห็นบอก
ถามลูกเอาลูก
เจ้าของบ่กินแต่ป้อนผู้อื่นแหม
บอกกินอยู่หาบอก
มันเกินไปคุณพ่อ
ไม่ใช่ลูกไม่ได้เกิน
คือจะเลี้ยงลูกแบบว่าพาลูกกินข้าวไม่โอเคแล้วเนี่ย
เราจะว่าน้ำเจ้าอยู่ ฮะ เราอยาก บ่อันหนึ่งป้อนผู้หญิง
เออป้อนลูกป้อนเพิ่นนั่นล่ะ
<laughs> พ่อก็อยากแบ่งปันอะเนาะ
ใช่ป้อนลูกเนาะเอาละหำหำอ้ำ
โอ๊ยมัน
อันพี่เป่าเป้า
เฮ้ย เหี่ยวไปอีกแล้ว
อีกไหมนี่พี่เป่าเร็วๆเดี๋ยวพี่เป่า
เออ มันถูกต้องแล้วพ่อป้อนเขานะ
เออเดี๋ยวที่นี่ย่างลูกใหญ่ผู้ใหญ่ได้ที่นี่
เอา
อาจารย์ครับนั่นเลย
เออพ่อใจลาย
เอาพีอายังไม่ได้เลย
เดี๋ยว โอ๊ย
พีอายังไม่ได้ครับพี่น้องพีอายังไม่ได้ครับ
อะเดี๋ยว
เรื่องมาเนี่ยมันบ่ถือเอาอวยมาอวยมาอืมก็ได้ครับ
เออ เกินจริงเลยพี่น้อง ไหนคุณพ่อชิม
อืม
อืม โอเคมาก ถ้าแต่เขากินเขาพี่น้องเบิดมือ
บ่หลายเนาะ อืม
อยู่ลึกแต่ว่าคนเยอะมากเลย
อืมอืม
อืม
เต็มทุกซุ้มเลย
ใช่
แต่แต่มาเปิดร้านอาหารดีให้
เปิดแข่งกับเพื่อนโอ้โห
รับรองค่ะนี่สิ.